ตรงนี้ก็เป็นประตูทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งของงานดอกไม้นะคะ สวนตุงและโคมนครเชียงราย เดินเข้ามาค่ะ น่ารักเลยค่ะ เป็นตุ๊กตา ตุ๊กตาปั้น ของของชาติพันธุ์ค่ะ ชาติพันธุ์ต่างๆนะคะ ทางเดินปูด้วยหญ้าเทียมค่ะ เดินนุ่มเท้าเลยจ้า สะอาดสะอ้านจ้า มีดนตรีในสวนด้วยนะคะ จะมีนักร้องมาค่ะ ตามป้ายเลยจ้า ภายในงานจะมีการประกวดภาพถ่าย ประกวดภาพระบายสีของนักศึกษานักเรียนนะคะ ก็จะเอามาประดับ เอามาประดับห้อยโชว์ให้นักท่องเที่ยวมาชมกันค่ะ มีกระถางอะไรกระถางดอกไม้เพ้นท์สวยๆด้วยนะคะ เชียงรายดอกไม้งามปีที่ยี่สิบ งานมีมาหลาย หลายวันแล้วนะคะ เป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ย ดอกบาง บางดอกก็เริ่มเหี่ยว นี่คืองานศิลป์ค่ะ งานประกวดภาพ ซุ้มนางฟ้าค่ะ นางฟ้าสวย มาตอนเย็นค่ะ ไม่ร้อนดีจ้า แดดแดดไม่ออกแล้ว ต้นบูซันเวีย อุโมงค์จ้า อุโมงค์แห่งรัก เป็นอุโมงค์กล้วยไม้จ้า กล้วยไม้เริ่มเหี่ยวแห้งแล้ว